ฝากน้องพลอยสวยด้วยนะคะ แล้วก็น้องน้องตา
เอา one two three อ่ะ
ด้วยนะคะ เฮ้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 
เยอะไป
มา
ดอกจอปอเธอแต่ไม่ดอกจำปาโอ้ไม่ดอกจอปอเธออย่าไม่ดอกจำปา
เอ้ย โอ้ไปดอกจอปอเอ้ย มา
มาเล่นทายปัญหาปัญหาคือโปกคือใจปัญหาคือโปกคือใจยาวไปต่อ
รอพอรอพอรอพอแปลว่าอะไร
แปลว่า
ยังไงจ๊ะ
รอพอรอพอรอพอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลาเอ้ยลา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 รอพอแปลว่า
พี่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  รอพอแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ
รักแผ่วก็ยังไง
เอาไว้รอจอปอเธอเอ้ยเอาไปรอจำปา
ดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา
เอาไปรอจอปอเธอเอ้ยเอาไปรอ
มาเล่นทายปัญหาปัญหาคือโปกคือใจปัญหาคือโปกคือใจ
มาเล่นใช้ปัญหาปัญหา ใจปัญหา ว่าไงจ๊ะ
ชอบอชอบอชอบอแปลว่าอะไร
เฮ้ย
ชอบอ
ชอบอชอบอชอบอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกก็จะบอกให้โอ้ยลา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 
ลาลา
ชอบอแปลว่า
ชอวนะคำว่าชอว
ชอบอ
ชอช้างกับวอแหวน
ชอช้างกับวอแหวน
เออ
ชอวอ
ชอช้างกับชัก
แปลว่าอะไรเนาะ
ชักหรือเปล่านะ
เฮ้ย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 
อ่ะ บอ
ชอว
อะชอบอแปลว่า
ผู้หญิงอยู่เยอะนะผู้หญิงอยู่เยอะ
อะชูวิทย์นี่ยังไง
โอ้ไม่ดอจอปอเธอเอ้ยโอ้ไม่ดอจำปาโอ้ไม่ดอจอปอเธอเอ้ยโอ้ไม่ดอจำปา
เอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา
มาเล่นท้ายปัญหาปัญหาคืออกคือใจปัญหาคืออกคือใจมาก
เล่นทายปัญหาปัญหา
อคอคออคอแปลว่าอะไร
อคอ
อคออคออคอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกนะหนูจะบอกให้วิลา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  อคอแปลว่า
อคอแปลว่า
อ่ะ เดี๋ยวขอเสียงขอเสียงเอ่อด้านหน้าเวทีหน่อยได้ไหมคะว่า
อ่ะดังๆได้ไหมคะ
อคอแปลว่า
เฮ้ย
นี่
โอ้โหหน้าเวทีนี่ปากฉ่ำกันเลยทีเดียว
<laughs> อยากจะบอกว่ามีแดนเซอร์คนหนึ่งอยากตอบมาก
อยากตอบ
ว่า
ว่า
มาก
มานี่เอ๊ะจะหนีไปไหนมานี่ค่ะมานี่
เฮ้เฮ้เฮ้ น้องน้อง
มานี่ค่ะมานี่ค่ะ
น้องซ้ายไอ้
เอ้ยเนาะให้คนสวยตอบหน่อย
ออคอแปลว่า
อมคอย
โอ้ย โอ้หมดหมดกันเลยขนาดนี้
โอ้ย
จะเฉลยว่าอายคนก็ยังไง
เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา เอาไปดอกจอปอเธอเอาไปดอกจำปา
เอ อ มาเล่นทายปัญหาปัญหา
เล่นทายปัญหาปัญหาคือบอกคือใจปัญหาคือบอกคุณใจคุณสันมา
ปัญหาคืออกคือใจและปัญหา ใจ
กรอกรอกรอแปลว่าอะไร
ไอ้ยังไงนะ
กรอกรอกรอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลาเอ้ยลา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 
กอรอ
กรอแปลว่า
ตอรอ
เกรียงไกรก็ยังไง
โอ้
เอาไปดอกจอปอเชอเอ้ยเอาไปดอกจำปา
อ๋อกอรอ
เอาไปดอกจอปอเชอเอ้ยเอาไปดอกจำปามา มาเล่นทายปัญหาปัญหา
คืออกคือใจแล้ว
ปัญหาคืออกคือใจ
อ้อ
ฮิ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 
สุดยอด
แหมอคอใหญ่เลยนะด้านหน้า
อ่า
ไหนใครอยากอคอขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะ
ลอหอลอหอลอหอแปลว่าอะไร ลอหอลอหอลอหอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกนะจะบอกให้
ไอ้ลาลาลาไอ้ลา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 
ลาลาลอลิงหอหีบแปลว่า
แปลว่าอย่างแม่ แปลว่าอะไรอ่ะ
เลีย
เลียอะไรอ่ะ
ลอหอแปลว่า เลีย
ว้า แม่ แม่
ไม่ใช่ดา
ใครอยู่ข่อยบ่เคย
มา
แม่นอุ้ยผู้ใดจิไปเคยบอกไปสมกระสม
ไม่ใช่ด่าว่าแต่ว่าคือมึงที่ล่ะ ไม่ใช่ด่าว่าลอหอเปียว่าแปลว่า เลียหำก็ยังเว้ย
เฮ้ย
ว่าเถือกจักคน ลอหอแปลว่า ลุ้นหวยก็ยังไง
อ่า งามประไทยมากๆ
มีคุณแม่บอกคุณแม่อยากตอบมากเลย
อะไรแม่
รอหอเหรอคะคุณแม่คนนี้ค่ะ เลียหี
นี่ นี่ขออนุญาตนะแม่นะ เพิ่งเคยเจอพอพูดเสร็จปุ๊บบางคนอายแม่เผยงานฉันเอง
นี่ลุยนี่ลุยนี่ลุย ฉันรู้ว่าเธออยากรู้
อ่า
เดี๋ยวฉันถามให้
จ้า
อาจารย์มือเบสจ้า อาจารย์มือเบส เคยรอหอไหม
ไม่เคยครับ
กูว่าเสื้อหัวมันดอก
ได้ยิน ได้ยินว่าพ่อ โอ๊ย
อ่ะ
คนไหนแม่ เมื่อทับเป็ดบ่
มา
ทับเป็ดอ่ะทับเป็ด
โอ้เรื่องนะเรื่องนี่ขอโทษนะเรื่องนักดนตรีเป็นอาหารตามสั่งเลยตอนนี้
อ่ะ บักหลาเคยล่อหออยู่บ่น้อง
เคยครับ
อ่ะ
เคยครับ
โอ้แม่แม่
ซื่อสัตย์จริงใจ
บักสันดานนี่เป็นงานอยู่นั่นนี่
ซื่อสัตย์และจริงใจมั่งหูจักว่าน่ะนะ
เออ
อันบ่เคยก็เคย
เออ
อันว่าเราเคยเรียกก็เคยแล้วนะ
แมน
ถามมือคีย์บอร์ดดูเคยเรียกบ่
มือคีย์บอร์ดเคยรอหอไหม
บอกครับมันกุย
แม่แม่
เออ
เออ ปักปักปอบนี่น่าจะพ่อหีบ่ล่างป่ะ
โอเคมาทีมงานแสงทองปะทะเอสพีแบน
เปิดเวลาเปิดเวลาเร็ว
มา
อาจารย์คืนอดีตรักมักสาวคู่ไปเลยเด้อเงาไปเลยเงาไปเลย
เงาไป
เงาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรแม่
ไว้บ่ไอ้
วันนี้วันนี้มีดารารับเชิญนะพี่ปอยฝ้ายมาเนี่ย
เฮ้ย เจ๊ใหญ่เฮาแล้วก็บ่ยอมแพ้เด้
ทุกคนครับยาวกันต่อดีกว่าเด้อไป
มา เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา พงศธร